กีฬาเป็นยาวิเศษ
ใครหิวน้ำมีน้ำบริการ สวัสดีครับปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ
ของเจ้าไทยออกมาเจ้าบอลมีแต่ใจ และในลำดับต่อไป เป็นการชิงชนะเลิศระหว่างที่
ผู้ตัดสินชูนิ้วมาเวลาทบ2 นาทีนะครับ
ครับวันนี้ก็ เช้าหน่อยนะครับวันนี้ เริ่มด้วย
จุดที่หนึ่งสีแดง จุดที่สองเอ้ยจุดที่หนึ่งสีน้ำเงินจุดที่สองสีแดง จะแบบตัดอย่างนี้ โอเคไหมอย่าตัดแกล้งเพื่อนนะตัดขวางตัดขวาง
ย้อนแสง
เห็นไหม
บ้านก็อยู่สามเสียนนะกินไกลยังไม่ทัน
นี้ เช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า
คนเดียวละ
คนวิ่งให้ครบนะถ้าคุณไม่ครบอาจารย์ไม่ติ๊กเข้ารวมให้นะโอเคเปล่า
อันนี้คือเรากำลังรอ ประธานพิธีมาเปิด
ระหว่างรอ เดี๋ยวให้เพื่อนมาอธิบายลักษณะการวิ่งก่อนว่าวิ่งจากไหนไปไหน นะคะเชิญเลย จะได้ไม่เสียเวลา
เป็นอาจารย์นะครับที่ดูแล
เราก็พูดกฎกติกา หลักการ
พูดเลยค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีก่อนนะครับคือโครงการของผมก็จะ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ3 กิโลครับ
โอ้โหหลายโพด
แต่จริงๆเราจะไม่วิ่งถึง3 กิโลครับเราจะวิ่งแค่เดี๋ยวเราจะมีพวก marker พวกอะไรประจำจุดไว้ให้
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงการยืดร่างกายกันแล้วครับ ตอนนี้กำลังยืดอยู่ เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มอะไรนะ โครงการอะไรนะ fun run เหรอ fun run ก่อนก็คือวิ่งอย่างมีความสุขเพื่อสุขภาพนะครับ
ดูหน้าไอ้แคมป์
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยกบร้อง กูไม่ตัดหน้าเนี้ยกูเอาลง มันตดไอ้
บอครับเขาลั่น
นี่ครับ นี่ครับ
อีกา
นี่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ เช้า
เช้าอยู่ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราวิ่งกันเลย ไป
อ่ะ ครับตอนนี้ก็เริ่มโครงการแรกนะครับด้วยการวิ่ง fun run เป็นจำนวน กี่โลนะ300 โล ครับไปกับ สมุทรปราการสุราษฎร์ธานี นะครับ
สมุทรปราการสุราษฎร์
อ๋อสมุทรปราการสุราษฎร์ธานี
ครับ
ครับ โอ้โห บ๊ายบายนะ อ้น ครับเอาเป็นไงบ้างครับอาจารย์บอย
ก็ สุดยอดครับโครงการนี้ครับ จัดขึ้นเพื่อ สมทบทุนให้กับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ได้ทำครับ
โอเค
ต้องติดตามชมกันต่อไปครับผม
ครับผมเดี๋ยว ต่อไป กูถามมึงอีกแล้วอ่ะถามคนอื่นบ้างดิ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเริ่มโครงการแล้วครับ
โอนวิ่งไปถามอาจารย์มุกอ่ะ
โอ้ยแอมจริงอย่ากระตุก เป็นไงบ้างครับตอนนี้เรากำลังเริ่มโครงการแล้ว
ใช่ เรากำลังจะเข้าจุดเช็คไม้จุดที่หนึ่งแล้วนะคะ
จุดที่หนึ่งกำลังจะเข้าแล้วครับก็คือมียืนรออยู่
เริ่มเดินแล้วครับ
โอ้ยต้องบอกว่าเลยทิ้งไกลมากข้างหลังไม่มีใครเลย
ไอออนเราอาบน้ำไม่ค่ะ
ใครพร้อมนะครับอาจารย์หมออาบน้ำไปข้างหน้าเฮ้ยใครไม่ได้ขาโกโปรดิกล้องสั่นมา
ไปเลยตรงไปจุดเลี้ยวขวา
นี่ครับพี่ก๊อตพี่ก๊อต พี่ก๊อตบางพี
ก็มีน้ำไม่ใช่
ได้ใครพร้อมอาบน้ำบ้าง อาบเลย
หมดนะครับ ข้างหน้ามีบริการน้ำดื่มนะครับ
น้ำดื่มครับ
มีบริการน้ำดื่มเป็นรถเลยครับข้างหน้าครับสามารถดื่มน้ำได้เลยครับ
ข้างหน้าเขาบอกว่าคือบริการน้ำดื่มครับ
ไปดู
คันสีเหลือง
โอ้ยพี่ไปดูกันไหม
กูอีกแล้ว เปลี่ยนมาเอาไปเอา
ไป พอแล้วพอแล้วถ่ายก่อน ตอนนี้โครงการนี้ถือว่าดีมากนะครับก็มีบริการน้ำดื่มครับถึงที่ โอเคใครไม่มี ใครหิวน้ำเอ้ยมีน้ำบริการ ใครหิวน้ำมีน้ำบริการ
Hello there.
โอ้โหถือว่าสุดยอดมากครับโครงการนี้น้ำดื่มบริการ ตลอดระยะทางการวิ่งนะครับ เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์บ่ มีคนมาถึงจุดเราอีกคนนึงนะครับก็คือคุณแชมป์ เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากมึงไม่ได้วิ่งเลยมึงเดินอย่างเดียว ได้น้ำยังได้น้ำยังเมื่อกี้
ไม่ได้น้ำ
อ๋อโอเค
ไม่ได้น้ำที่อะไรก่อนเลยขวดมาได้เลย
เดี๋ยวเราไปรอประจำจุดตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรารอพวก คนเขามาวิ่งนะครับว่า
เราจะรอสัมภาษณ์
จะถามความรู้สึกของเขา
ใช่
มา
เราจะมาดู
ระยะครึ่งทางแล้วตอนนี้อยู่เมกะบางนานะ
ใช่เราจะมาดูปฏิกิริยา action กันนะครับ
ใช่ นะครับ
มันคือ reaction ของเขา
reaction ของเขานะครับ
ว่า เขาจะเป็นไงบ้าง
โอเค มีเพื่อนมาถึง จุดเราอีกกลุ่มนึงนะครับ3 คน ไงบ้างครึ่งทางของบางแสนแล้ว
นี่ก็ ไม่ใช่ครับของมหาลัยครับวันนี้
โอเค
วันนี้
ผู้อาจารย์แนะนำตัว
สวัสดีครับผมศิลามีสมบัติครับ
ผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีครับผมพศธรสมยศครับ
สวัสดีผม
สวัสดีผม
สวัสดีครับสวัสดีผมนี่สวัสดีผมเลยทีนึงเร็ว
ผิดผมอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ
รู้สึกยังไงครับวันนี้ที่ได้วิ่ง
ผมไม่ได้วิ่งอ่ะผมปล่อยยายมา
พูดกันจะพูดพี่กับอะไร
ผมปล่อยยายมาครับผมไม่ได้วิ่ง
เหนื่อยมากครับวิ่งมาตลอดทางครับ
วันนี้รู้สึกไงครับ
เหนื่อยโอเค
ได้ไหมครับวันนี้
ตอนนี้เราพักเนี่ยอยู่เป็น
ได้ไหม
ไปไหน
จุดตอนนี้จุดเขาสามมุกละ
ครับ
สามมุกแล้วใกล้ใกล้
อีกนิดนึงก็จะใกล้ถึงแล้วครับ
ใช่
ขอกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
มึงพูดชัดๆดิ พูดติดอ่าง
แบบอย่างเงี้ยแบบ
ตัวพี่
สวัสดีครับผมศิลาบิสุบัติผู้ดำเนินรายการ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไปเส้นชัยกันเลย นะครับ
อะไรดูที่เส้นชัย
โอเคไป
ไม่ไปแลนด์อีก
ครับตอนนี้เราอยู่กับ นักตะกร้อครับที่มหาลัยของเรา ที่ไปรอบมหกรรมรอบประเทศที่ กำแพงแสน ผลงานเป็นไงบ้าง
ครับแพ้รอบแรกครับ
โอเค ตอนนี้ถึง เส้นชัยแล้วครับ มีเหรียญให้ด้วย นี่ลูกอม สัมภาษณ์ก่อน นี่เจ้าของโครงการครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมสวัสดีครับก็รู้สึกดีครับเพื่อนเหนื่อยดีครับ
มึงไม่เอาโครงการอื่นวะเหนื่อยชิบหาย
เพื่อสุขภาพของเพื่อนครับอยากให้เพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรง
ใช่แต่ตัวเองไม่วิ่ง บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยไอ้เหี้ยผู้จัดโครงการแมงนี่เพิ่งจัดให้กูแลนเมื่อยคืออย่างนี้ เจ้าของขี่รถ นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้เป็นไงบ้างวิ่ง
เหนื่อยครับเหนื่อย
อะไรไม่ได้วิ่งดูพวกกูนี่ เป็นไงบ้างครับ
ร้อนมากวิ่งมาสองรอบเมื่อกี้
สองรอบเมื่อกี้เขาวิ่งรอบเดียว มึงเพิ่งตื่นครับ สารภาพอะไรไหมว่ามาสายหรือว่ายังไง
มาสายครับ
มาสาย
มาสายครับ
โอเคตื่นกี่โมง
8 โมง
8 โมง
8 โมงเรียนกี่โมงนะ
8:15
โอเคสุดยอด
กี่โมงนะ8 โมงเรียนกี่โมงนะ8:15แล้วมากี่โมง
เกือบ9 โมง
โอ้โห ครบ
แล้วบอล
จบไปแล้วนะครับกับ โครงการแรกนะครับเหนื่อยมาก โครงการแรกเหนื่อยมากครับ จบไปแล้ว
เหมือนเดิม5 แถว
แถวอี จบแล้วต่อไปโครงการต่อไปไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น วอลเล่หรือแชร์บอลนะครับ รอติดตามต่อไปเลยนะครับ
ไม่เหี้ย ต่อไปเป็นโครงการของ
รู้จักแฟ้มไหม
ของ แซงนะครับ เดี๋ยวให้
ถามดิว่าไอ้ปอน
หมดแล้วนะ
เมื่อกี้ เอาได้วิ่ง อะไรนะ fun run มาแล้ว
ไม่ค่อย fun เท่าไหร่ run อย่างเดียว ไม่ค่อย fun เท่าไหร่ run อย่างเดียว
ก็มีเดี๋ยวเรามาอันนี้ มาโครงการอะไรนะแชร์บอลใช่ไหม
เขาเตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อมนะ
เจ้าคนจ๋าตี 2 ตี 3
มีเก้าอี้ป่ะ
คนตัวส่งไม่ได้เปรียบเลย
ไอ้แฟมห้ามเป็นคนป้องกัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปนี่กันดีกว่าครับ ไปเจอในโครงการดีกว่าไป
เฮ้ย
ทีนี้เราอยู่ที่โครงการที่2ใช่ไหม
มีแต่หนามึงกับหนากลัวเบิร์ดคลิปอ่ะไอ้บอยบอก
วันนี้
ก็ เป็นโครงการที่2แล้วนะครับ แชร์บอล เป็นของ
โครงการแข่งขันแชร์บอลเพื่อสุขภาพต้านยาเสพติดนะครับ
ของตั้มนะครับ แชร์บอลของตั้ม เดี๋ยวเรามาดูพิธีเปิดของเขาดีกว่า
ที่แจ้งไปก็คือแชร์บอลเพื่อสุขภาพ จัดเพื่อ เป็นการลดภัยของยาเสพติดที่เกิดขึ้นในกลุ่มของพวกเรานะครับ
เขาต้านมึงได้ไหม
หรือกลุ่มชุมชนของพวกเรานะครับ
ยาเสพติดด้วยต้าน
ผมไม่ดูด
แล้วก็เพื่อความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้นักศึกษา สาขาวิชาพละศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการครับตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย โดยใช้กีฬาเป็นสื่อในการพัฒนาร่างกายและจิตใจครับ แล้วก็เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียน ให้นักศึกษามีระเบียบวินัยเคารพกฎกติกา และเป็นผู้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ ทั้งหมด 4 ทีมนะครับ ทีมละ 7 คนนะครับ ตัวบวกตัวสำรองเป็น 12 คน
ตอนนี้เราก็ได้แบ่งทีมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือโฉมหน้าผู้เล่นนะครับ ทีม B นะครับ นี่ครับแชร์บอลที่เราจะกำลังจะแข่งขันกันครับ ไอ้เขาทีมอย่างดีวะ
บักคนสู้ ไปมึงไปเลย
ไปกูบอกเปิดกูยังมาลืมเลยมึงตดต้นคลิปนะเอาลงมาคัด เฮ้ยเฮ้ย
กบหรอ
ไอ้เชี่ยกบร้อง อุ้ยเขาไม่เล่ากล้อง อันนี้เป็น ผู้เล่น นี่เป็นผู้เล่นทีม A ครับ ที่จะเจอเรา ไหวไหม
สวัสดีครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากโอ้โห
นักกีฬาลงชื่อเรียบร้อยแล้วครับ
ยังครับ
ผู้เล่นทีม A ครับ
เฮ้ย มีใครอีกวะ ครับผม สวัสดีครับ
พอแล้ว
จะมีการแข่งขันทั้งหมด2ทีมนะครับ ก็คือทีม A1 กับทีม B1 นะครับเดี๋ยวขอให้นักกีฬาทุกคนนะครับคิดชื่อทีมของตัวเองด้วยนะครับ
ก็เอา วันนี้ เอาซื้อทีมแบบว่าเอา บอกว่าซื้อทีมนั่งดีวะบอมีละกัน บอมีซื้อทีมบอมีซื้อทีมเขาบอมี เอาเขาช่วย
เดี๋ยวเวลา9:35นะครับเดี๋ยวให้นักกีฬาทั้งสอง
เดี๋ยวกูเป็น
เข้าแถวรวมกันนะครับ
ผู้ช่วย
กฎกติกานะครับ
กูเป็นผู้ช่วยไม่กูเป็นนี่คนถ่ายคลิป
แต่ที่
ต่อไปนะครับจะเป็น รายการแชร์บอลนะครับที่กลุ่มของพวกผมจัดนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไง
โดนเจ้าบอลโดนตัดได้ครับผม
บอลสำรอง
โอ้ขอสั่งแก้เกมนะครับ เอาตัดได้เอาไป เล่นต่อไปเร็วเจ้าบอย บอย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  1-2ครับผม
เออ
โอ้สั่งหน้าเป้าครับยังไงเจ้าบอยส่งมาโดนตัดไปครับข้างไป บอย ได้ครับ บังไว้บังบังบังมาให้เจ้า โอ้แต่เจ้าแป๊บครับเจ้าแป๊บ
แต่เจ้าวันนี้บอลอยู่ที่เจ้าเคมเบก บอลอยู่ที่ อ๋องส่งมาที่ จิม
เฮ้ยเพชรบูเพชรบู เต้นเต้น อาจารย์เหลืองเลยอาจารย์เหลืองเลย
รับบอลอยู่ที่ เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่กว้างไกลมาดิยังไม่ผ่านของทีมโคชัว วางไกลตัวต้น
เยี่ยม
เซฟที่
ตาเขากดจาน
ต่อไปนะครับจะเป็นการจัดโครงการของ
ครับผมลำดับต่อไปขออนุญาต
โครงการของเจ้าใหญ่นะครับ เป็น รายการโครงการอะไรวะ อันนี้โครงการอะไรนะ แฮนด์บอลต้านยาเสพติดนะครับ
หมายเลข3ชุติภาอิสระหมายเลข5วิทยวัฒน์เจริญพันธ์และหมายเลข8ธวัชชัย หวังหมู่กลางอีกรอบครับ และลำดับต่อไป และ ขอประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมสมสมรนอนเสมอบายเชษบางเฮียนะครับ หมายเลข1นะครับโดมแพทย์ภาษาหมายเลข2ตาต้าวัดด่าน หมายเลข3เชษบางเฮียหมายเลข4ต่อวัดลังสิตนะฮะหมายเลข5แชมป์บางนา หมายเลข6เบสสวนส้ม หมายเลข7ไอคลองตันนะครับ
นี่เป็นรายการของ
ครับผม
ใหญ่นะครับ นี่วันนี้ก็เป็นกีฬาแฮนด์บอลนะครับ เราก็วันนี้ก็ทำมา3โครงการแล้วครับนี่เป็นโครงการสุดท้ายของวันนี้
ครับผมคือนักกีฬาจับมือจับไม้กันได้เลยครับผม
นี่อาจารย์นะครับ อาจารย์มุก อาจารย์พิชิต นะครับ นี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
เราก็ต้องช่วยกัน support ในการเรื่อง
ฟังนะ
defender
and follow follow forward forward
อ่ะเมื่อกี้
T1 T
โอเคที่เขาบอกว่า T21 จะมาทำการแสดง
เขาบอกว่า T21 นี่ทำมา
Play ball and shooting shooting and run run running run off
วันเขาบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์แอนน่ะจะมาให้ว่าโอเค
1 2 3กระโดดวง
อะไรอ่ะ
ครับผม ขอผู้ตัดสิน นับเวลาเขาดาว 10 9 8 7 6 5 4 3
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ
เอาละครับบอลอยู่ที่เจ้าแฟนอิสระออกขวาออกซ้ายมาที่เจ้าอ้นพุทธวัฒน์1 2 1 2แล้วเลี้ยงยาวมาแล้วยังไงมองประเทศยิงซ้ายขวายังอยู่
ด้วย โกด้วย
สวัสดีครับเมื่อกี้ไปแข่งมา ชนะไป4-2ของแฮนด์บอลนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นทีมของชื่อทีมชื่ออะไรนะ
คนพูดไม่พูดอะไร
คนพูดไม่พูดนะครับ เดี๋ยวผมจะดำเนินรายการต่อคุณแซงเองนะครับ
ลุยต่อรอบชิงครับ
ไอโอมันเข้าเส้น
ของเจ้าไทยออกมาเจ้าบอลมีเจ้าแซงใส่
โอ้นี่นะครับร้านน้ำปัก ข่าว
พลังอะไร
มาแล้วครับตัวตั้งกระโดดยิงไปที่โอ้โหออกหลัง
ยัง
หลุด
ยัง
ไป ต่อด้วยส่งมาตอนนี้เจ้าโอนเจ้าโอนโยนไปที่เจ้าผู้ตัดสินชูนิ้วมาเวลาทด2 นาทีนะครับ ยังไม่มีแต้มเลยนะครับจังหวะนี้
เมื่อกี้เขาไม่ได้ทดสองครับ กรรมการชูมาบอกว่าสู้ๆนะ
ไม่ใช่
ต่อไปนี้จะต่อไป ยัง
แล้วก็บอลฉลับ
ยังไม่อยู่
ออกข้ามไป
มาที่เจ้าบอสเกียร์จากฝ่ายประตูไปที่เจ้าต้า
เจ้าต้า
เจ้าต้าโยนไปมาให้เจ้าหาเจ้าหาแล้วครับหลุดมือไปเจ้าส่งเร็วมาให้ต่อโอ้โหบล็อกได้เลยเจ้าเจ้ายังไงเจ้าส่งมาให้โอ้โหโดนเจ้าเนี่ยตัดได้นะครับ โอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมเจ้าเพชรเจ้าเพชรที่โก
เบสมึงทำไรเบสทำไร
เบสมึงทำอะไร ทำอะไร มา ยัง
และในลำดับต่อไป เป็นการชิงชนะเลิศระหว่างที่
โกลุย
โอ้ด้วยเอ็กซ์ยูนิคอน พบกับทางด้านอะไรคุณใหญ่
ทางด้านของใครถามใครไม่รู้เอ็กทางด้าน TikTok และบายทินเดอร์นะ
แล้วผมขอวางไม้และลงไปเล่น
รู้สึกไงบ้างครับโค้ชอะไรไม่รู้
ก็ดูจาก
TikTok Tinder
ดูจากทั้งฟอร์มการเล่นของเราแล้วก็คู่ต่อสู้นะครับ เราก็น่าจะชนะขาดครับสำหรับแมตช์นี้
แมตช์นี้สกอร์เท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่ต่ำกว่า 3 เม็ดครับ
แล้ววันนี้ rotation แล้วมีปัญหาผู้เล่นอะไรครับ
นักเตะเราสามารถทดแทนกันได้ตลอดครับ ไม่ต้องกลัวครับ
ขอบคุณมากครับ
พบกับทางด้านของ
ครับ
ขอเปิดเพลงสักหนึ่งเพลงจากเครื่องเสียงแชมป์ซาว พบกับ ชนะเลิศในการแข่งขันแฮนด์บอล PE ครับครั้งที่หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือกับสองทีมนะครับ
รับ
มาแล้วมาแล้ว เสียงอยู่ไหนเสียง
ครับผม ต่อไปก็จะเป็นรายนามชื่อผู้เล่นของทีมโกลัวเอ็กยูนิคอร์นนะครับผม เลข10ศักดิ์สิทธิ์ครับผมเสียงตบมือนักกีฬาด้วยครับ เล่นหมายเลข4ธวัชชัยหวังหมู่กา เล่นหมายเลข15กับดี เล่นหมายเลข3ชุติภาสอิสระ เล่นหมายเลข5วิทยวัฒน์เจริญพันธ์
ครับส่วนรายชื่อ
หมายเลข8นะครับ
ใครไม่รู้ ครับเบอร์100เจ้าปอนพระนครศรี คนต่อไปนะครับเจ้าบอมโรบินสัน คนต่อไปเบอร์222เจ้าคิมบางบ่อ คนที่3เจ้าทายฟันเหลือง คนที่4เจ้าแสง
เขาจากไปแล้ว
นะครับ คนที่6เจ้าบีมสว ส่วนคนที่7เจ้าโอม
และวันนี้นะครับเราได้เกียรติผู้ตัดสินมาจากประเทศอัฟกานิสถานผู้ตัดสินคนที่หนึ่ง นายชัยวุฒิโฉมคุณโทยครับ และผู้ตัดสินที่สองมาจากประเทศเซเนกัลและมาดามกัสกา อาจารย์ธนวันอินสกุล ขอให้นักกีฬาทั้งสองทีม
เจอกันแน่อีดอก
เชิญสัมผัสมือได้นะครับผม ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับผม
เต็มที่เต็ม
นี่จอมยุทธ
วันนี้เราก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราอย่างเป็นทางการ อหลุยนะครับผมและอมุกและที่ขายไม่ได้เลยสปอนเซอร์หลักของเรา อาจารย์วิชิตของพวกเรานะครับผมขอเสียงตบมือให้แก่สปอนเซอร์ทั้ง3ท่านด้วยครับผม
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับสปอนเซอร์
เราไม่มีสปอนเซอร์ทั้ง3ท่านนี้เราก็คงไม่มีกีฬาการแข่งขันดีๆให้มารับชม
เรามีกัน5 คน
มหาลัยของเรา
5 คนสู้สู้สู้
สามารถทำแต้มทำสกอร์ได้ถึง3-0
เจ้าอ้นวิศวัตเจริญพันธ์จะทำยังไงตีบอลขึ้นมาที่เจ้าเฟิร์สแล้ว
และตอนนี้กรรมการได้ดูสัญญาณเวลา
เอา เอาละฮะมีสัญญาณฟาวล์จากผู้ตัดสินจากเซเนกัลครับเจ้าพวง
และตอนนี้กรรมการได้
จังหวะนี้แจกหรือเปล่าไม่แจกครับเป็นบอลยาวมาที่เจ้าแสงล็อกเมฆกรุณาเราก็มีส่วนได้การแข่งขันขอต้อนรับขอไปฮะ
ก็เป็นวิธีปิดของพวกเรานะครับขอจบคลิปนะครับเดี๋ยวสอบถามจากผมครับ จัดโครงการวันนี้
ขนาดบอลยิงไม่เข้า
เป็นยังไงบ้างครับนี่ครับเสร็จสิ้นภารกิจโครงการของเราแล้ว
เยี่ยมมากเลยทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก ชื่นใจที่สุดเลย แล้วก็เขียนโครงการกันมานี่คือแบบถือว่าแบบพัฒนาขึ้นเยอะในเรื่องของการเขียนเป็นศัพท์ภาษาเขียนขึ้นเยอะมากภูมิใจมากค่ะวันนี้
อันนี้ก็ไปต่อยอดในโรงเรียนได้เพราะนี่นะครับโครงการที่จะทำ
ใช่ปัญหาอะไรต่างๆที่เจอกันในวันนี้นะ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการอะไรต่างๆอ่ะเชื่อว่าทุกคนได้เห็นแล้ว แล้วก็น่าจะแก้ไขปัญหาต่อๆไปได้นะคะ เป็นแนวทางในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินโครงการต่อไป
ขอบคุณครับ
ครับผม